อยู่ต่างประเทศแต่อยากสั่งสินค้าใน TikTok แต่ตะกร้าสินค้าไม่ขึ้น ทำยังไง คลิปนี้มีมาบอกค่ะ หลายคนคงจะเป็นกันใช่ไหมคะ เจอสินค้าดีๆที่ถูกใจใน TikTok แบบนี้ แบบนี้ และก็แบบนี้ แต่อยากสั่งสินค้า แต่เผอิญตะกร้าสินค้าไม่ขึ้น ทำยังไงตะกร้าสินค้าก็ไม่ขึ้น หาตะกร้าสินค้าไม่เจอ มาดูคลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวเบลบอกวิธีการสั่งสินค้าใน TikTok ในเมื่อเราอยู่ต่างประเทศ การที่เราจะสั่งสินค้าใน TikTok นั้นนะคะทุกคน สิ่งแรกที่เราต้องมีก็คือ Account ค่ะ ในเมื่อเรามี Account เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่สองที่เราต้องมีก็คือซิมไทย ในเมื่อทุกคนมีซิมไทยแล้วเสียบซิมไทยเข้าไปเลยค่ะ เสียบซิมไทยปุ๊บสินค้าตะกร้าสินค้ามันจะโชว์ขึ้นมาเองค่ะทุกคน นั่นก็อย่างที่เบลบอกนะคะทุกคน การที่เราอยู่ต่างประเทศนี้ซิมไทยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะทุกคนในการสั่งสินค้าใน TikTok เดี๋ยวเบลจะมาบอกวิธีการทำนะคะว่าทำยังไง
ก่อนอื่นให้พวกเราเข้าไปในหน้า TikTok ค่ะ จะสังเกตเห็นว่าไม่มีผู้ติดตามไม่มีอะไรเป็นบัญชีที่เบลสมัครใหม่นะคะทุกคนเพื่อที่จะเอามาสั่งสินค้าค่ะ แล้วก็เสียบซิมไทยเข้าไปเรียบร้อยนะ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่ามีตะกร้าสินค้าขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ เป็นตะกร้าสินค้าที่พร้อมจะสั่งซื้อแล้วก็ แต่ตอนนี้ก็ยังขายไม่ได้เนาะเพราะว่าผู้ติดตามยังไม่ถึงพันเนาะ ก็ให้เราเข้าไปที่หน้าเพจคนที่เราจะสั่งซื้อเลยค่ะ ก็จะยกตัวอย่างเป็นของเบลเองนะคะ เพราะว่าเบลเองก็เป็นในหน้า TikTok อยู่เนาะโอเคเข้ามาที่หน้า เพจของเบลเลยค่ะ ก็กดเข้าไปก็ไปดูที่ showcase นะคะทุกคน ก็จะเห็นว่าเป็นเสื้อนะคะทุกคนเบลจะเลือกสินค้า1สินค้านะคะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตเลือกก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง ก็เป็นสินค้าใน showcase ของเบลเองค่ะ เป็นสินค้าในร้านของเบลที่เบลไป เอาแบบ สินค้าของคนอื่นมาแล้วก็มารับค่านายหน้าเนาะ เบลจะเลือกเป็นกางเกงยีนขาสั้นตัวนี้นะคะ เป็นเอี๊ยมอะค่ะทุกคน ก็จะเช็คดูนะคะว่ายังไง โอเค มันเป็นสินค้าจากต่างประเทศเนาะก็รอประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ เบลก็จะกดเพิ่มลงรถเข็นเลยนะคะ เขาก็จะให้เราเลือกค่ะเบลก็จะแบบขอเลือกแบบคร่าวๆให้ก่อนนะ ก็จะเลือกขนาดค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะทุกคนมันยังไม่ได้สั่งจริงเนาะโอเคเสร็จแล้วเบลก็จะกดไปซื้อตอนนี้เลยค่ะทุกคน ก็เขาก็จะให้เช็คดูเนาะว่าถูกต้องไหม อันนี้ก็จะเป็นช่องแรกก็จะใส่ชื่อนะคะทุกคนเดี๋ยวเบลเป็นชื่อเล่นของเบลแบบอันนี้คือแบบเป็น test ให้ดูเนาะ อันนี้ก็เป็นเบอร์โทรที่ไทยค่ะทุกคน จังหวัดเบลก็จะใส่เป็นที่อยู่เดิมนะคะทุกคนเป็นชลบุรีเนาะ เป็นชลบุรีอำเภอศรีราชาค่ะ 20110 เสร็จแล้วก็กดที่เข้าไปที่อยู่ตรงนี้นะคะทุกคนเป็น 23/137 เนาะ อันนี้เป็นที่อยู่เดิมนะคะทุกคนที่เบลย้ายไปแล้วเนาะก็เป็นแต่เบลก็ยังจำได้อยู่เนาะ เดี๋ยวอันนี้เป็นแค่สมมุติให้ดูเฉยๆเนาะก็ไม่รู้จะอ้างอิงเป็นที่อยู่ไหนเนาะ ก็เป็นที่อยู่เดิมก็แล้วกันโอเค ก็ใส่ ตำบลใส่อะไรให้เรียบร้อยนะคะทุกคน นะ เป็นตำบลสุรศักดิ์นะคะ ก็จะใส่เป็นตำบลสุรศักดิ์ค่ะ โอเคเช็คแล้ว กดถัดไปได้เลยค่ะตรงนี้เป็นรายละเอียดที่เขาไม่บังคับนะทุกคนทุกคนจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เป็นชื่อหมู่บ้านหรือเป็นชื่อ เป็นชื่อคอนโดก็ได้สมมติว่าใครอยู่คอนโดก็ใส่เป็นชื่อคอนโดเนาะใครอยู่เป็นหมู่บ้านก็ใส่เป็นชื่อหมู่บ้าน ส่วนตัว เบลเองเบลจะใส่เป็น ชื่อคอนโดนะคะเพราะว่าเบลที่อยู่เดิมเป็นคอนโดเนาะเป็น New Lit Condo ก็จะใส่แบบคร่าวๆเนาะทุกคน ก็ New Village Condo โอเคค่ะก็จะกดเป็นค่าเริ่มต้น ทุกคนไม่กดก็ได้นะคะแล้วกดถัดไปเลยค่ะ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันเป็นสรุปคำสั่งซื้อนะคะทุกคนก็ให้ทุกคนเลื่อนลงมาข้างล่างเลยค่ะก็จะเป็น ช่อง ก็ให้ทุกคนเช็คก่อนนะคะอันดับแรกก็เช็คดูว่าโอเคเราได้ส่วนลดอะไรบ้างอันนี้เบลก็ได้ใช้คูปองส่วนลดเนาะ ข้างล่างก็จะเป็นวิธีการชำระเงินนะคะทุกคนอันนี้มันก็จะเป็นโทรศัพท์รุ่นก่อนนะทุกคนมันไม่มีแอปไม่มีอะไรเลยมันเป็นโทรศัพท์ที่เบลเอามาจากไทย 6-7 ปีแล้วมันไม่ได้อัปเดตอะไรแล้วนะคะทุกคนมันก็จะมีมาให้แค่นี้เป็น Rabbit Line Pay แล้วก็บัตรเครดิตบัตรเดบิต เบลจะเลือกเป็นบัตรเครดิตแล้วก็บัตรเดบิตเนาะอันนี้ก็คือให้เราใส่หมายเลขใส่อะไรไปค่ะคือส่วนของใครที่เป็น มีแอปธนาคารอยู่มันก็จะมีเพิ่มให้อีกเนาะเป็นแบบอาจจะเป็นกดส่งปลายทางหรือไม่ก็โอนผ่าน internet banking ได้ค่ะทุกคน ส่วนอันนี้ก็คือแล้วแต่ว่าใครสะดวกแบบไหนเนาะสะดวกใส่เป็นบัตรเดบิตบัตรเครดิตก็ใส่ได้เลยค่ะเขาก็จะหักอัตโนมัติเนาะทุกคนก็ใส่ให้เรียบร้อยเหมือนเนี่ยใส่เลข CV ใส่ชื่อนามสกุลให้ตรงกับเป็นเลขบัตรนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็กดทำการสั่งซื้อได้เลยนะคะทุกคนตรวจความเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยแล้วคือเราก็ตรวจ กดทำการสั่งซื้อได้ อันนี้ก็เป็นวิธีการสั่งสินค้าง่ายๆนะคะทุกคนซึ่งเบลเองเบลก็สั่งแบบนี้เองอะค่ะทุกคนเป็นการสั่งสินค้าแบบง่ายๆเนาะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน นั่นก็เป็นวิธีการสั่งสินค้าของเบลนะคะทุกคน เป็นยังไงคะ วิธีการนี้ทำให้ตะกร้าสินค้าเราโชว์ขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็สั่งสินค้าใน TikTok กันได้แล้วใช่ไหมคะทุกคน ตะกร้าสินค้าโชว์ขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ วิธีการนี้เป็นวิธีการง่ายๆที่เบลค้นหาแล้วก็สืบค้นมาเองนะคะทุกคน เพราะว่าเมื่อก่อนเบลก็อยากสั่งสินค้าใน TikTok เหมือนกัน แต่เบลหาตะกร้าสินค้าไม่เจอเนาะ วิธีการนี้เบลก็ใช้ในการสั่งสินค้าใน TikTok ให้ที่บ้านใช้กันนะคะ ให้ที่บ้านได้ใช้ค่ะทุกคน เบลก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับให้กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เบลก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้เบลอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน เจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ บ๊ายบาย